พรานป่าและราชินีน้ำแข็ง เรื่องราวตำนานในกระจกวิเศษกล่าวถึงสโนไวท์กับการโค่นล้มราชินีมารร้ายอย่างราเวนาที่เธอได้ยึดบัลลังก์อันชอบธรรมกลับคืนมาได้ทว่าในกระจกก็ยังมีอีกหนึ่งตำนานที่เกิดก่อนเหตุเรื่องของสโนไวท์ตำนานอดีตราเวนาราชินีอันชั่วร้ายเธอที่ยังคงใช้กลอุบายความงามหลอกล่อให้องค์ราชาหลงใหลและทำการสังหารเพื่อยึดครองอาณาจักรด้วยอำนาจและเวทมนต์ของราเวนามันก็ไม่มีผู้ใดกล้าต่อกรกับเธอโดยราเวนาก็ยังมีน้องสาวนามว่าเฟรยาที่เธอนั้นคอยอยู่เคียงข้างทว่าเฟรยาก็ไม่ได้มีพลังเวทมนต์เหมือนกับพี่สาวเธอเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ตกหลุมรักชายหนุ่มอันหล่อเหลาทว่าราเวนาก็ไม่คิดแบบนั้นเธอยังคงเชื่อว่าพลังของเฟรยากำลังหลับไหลรอเวลาที่มันจะฟื้นขึ้นมาแต่เฟรยาหญิงที่เชื่อมั่นในความรักเธอก็ดันตั้งท้องกับชายหนุ่มราเวนาที่ทราบเรื่องนี้เธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะชายหนุ่มคนนั้นเขาได้มั่นหมายกับหญิงอื่นแล้วเขาจะไม่มีวันเลือกเฟย่าและลูกแน่นอนทว่าเฟย่าที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวของคนรักเธอก็ได้ต่อว่าพี่สาวของตัวเองและบอกว่าราเวน่าไม่ได้รู้ทุกเรื่องพูดจบเธอก็เดินจากไป เมื่อเวลาผ่านไปจนกระทั่งเฟย่าได้ให้กำเนิดธิดาเธอที่เชื่อมั่นในความรักมาตลอดเฟย่าจึงได้รับรางวัลตอบแทนเมื่อชายหนุ่มผู้นั้นส่งข่าวมายังเธอเขาจะยอมผิดใจกับครอบครัวเพื่อจะแอบมาเข้าพิธีวิวาห์กับเฟย่าและจะหลบหนีออกจากวังเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวอันแสนอบอุ่นทว่าพอเฟย่าลงมาพบกับคนรักที่ได้นัดไว้เธอก็ไม่พบกับคนรักของเธอแต่กลับเห็นควันที่ลุกไหม้ออกมาจากห้องของลูกสาวและเมื่อเฟยาวิ่งขึ้นไปดูด้านบนปราสาทเธอก็ได้พบแต่เพียงควันที่ลอยออกมาจากเปลนอนของลูกสาวพร้อมกับคนรักของเธอที่รักรอบเข้ามาเขาคือคนที่วางเพลิงชายหนุ่มได้แต่บอกเฟยาว่าเขาไม่มีทางเลือกเฟยาที่โดนคนรักหักหลังหัวใจของเฟยาแตกสลายเธอกรีดร้องออกมาด้วยความโกรธพลังของเธอทำให้คนรักกลายเป็นน้ำแข็งแล้วร่วงแตกสลายไปกับพื้นโดยความโกรธที่กลืนกินเฟยาเธอจึงเดินทางออกจากอาณาจักรของราเวนาเพื่อจะสร้างอาณาจักรของตนขึ้นมาใหม่โดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือดินแดนแห่งความหนาวเหน็บและโดยความเศร้าที่เฟย่าได้เสียลูกสาวอันเป็นที่รักเธอจึงได้สั่งทหารออกไปตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อไปจับตัวของเด็กๆมาเลี้ยงเป็นการชดเชยที่เธอไม่ได้เลี้ยงดูลูกสาวของตัวเองเฟย่าตั้งตนเป็นราชินีน้ำแข็งเปลี่ยนแผ่นดินเพาะปลูกที่เขียวชอุ่มทางเหนือให้กลายเป็นดินแดนน้ำแข็งอันแร้นแค้นด้านเด็กๆที่เข้ามาด้านในปราสาทน้ำแข็งราชินีเฟย่าก็ออกมาต้อนรับพร้อมบอกกฎข้อเดียวของการอยู่ที่นี่คือห้ามทุกคนรู้สึกถึงความรักเพราะความรักเป็นเพียงมายาเป็นเพียงคำลวงที่พวกใจหินใช้ปั่นหัวพวกที่อ่อนแอ อย่าให้ความรักมาสยบเจตจำนง มันเป็นบาปที่เฟย่าจะไม่ให้อภัย และเพื่อเป็นการตอบแทนที่เฟย่าเมตตาพวกเด็กๆ ราชินีเฟย่าจึงขอแค่เพียงความภักดี เฟย่าฝึกให้พวกเขาเป็นนักรบเป็นกองพรานของราชินีน้ำแข็ง เด็กๆทุกคนต่างฝึกฝนอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ขวาน การใช้ดาบ หรือแม้กระทั่งการต่อสู้ด้วยมือเปล่า โดยมีนกฮูกน้ำแข็งคอยเฝ้ามอง และส่งข่าวให้กับเฟย่า เวลาผ่านไปได้ไม่นาน พวกเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้น เป็นหนึ่งเดียวกับคมดาบ และจากการฝึกฝนของเด็กๆ ก็มีคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่เพียง2คน นั่นก็คือเอริกและซาร่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้พ้นสายตาของราชินีเฟย่าแต่อย่างใด หลายปีต่อมา พวกเขาได้เติบใหญ่ เอริกเป็นทหารพรานที่แข็งแกร่ง ส่วนซาร่าเป็นหญิงสาวที่ยิงธนูไม่เคยพลาดเลยสักดอก ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายปี เฟย่าก็ยังจับเด็กๆมาฝึกดังเช่นเคย ส่วนเอริกที่เห็นว่าเด็กคนนี้เกิดความหวาดกลัว เขาจึงเข้าไปพูดคุยกับเธอ ทำให้เธอสบายใจขึ้น และสามารถพาตัวลงมาจากรถม้าได้ ซาร่าที่ได้เห็นความใจดีของเอริก เธอก็ยิ้มออกมา ทว่าช่วงเวลาแบบนี้ก็น้อยซะเหลือเกิน เมื่อพวกเขาต้องออกไปรบ เปิดศึกกับพวกกษัตริย์แดนเหนือ ตามคำสั่งของราชินีเฟย่า ไม่ว่าจะรบศึกครั้งแล้วครั้งเรา ด้วยความแข็งแกร่งของเรากองพราน พวกเขาก็ได้รับชัยชนะกลับมาทุกครั้ง นั่นมันก็หมายถึงพวกเขาที่ยังรอดตาย และนำมงกุฎของกษัตริย์มามอบให้กับเฟย่า ราชินีเฟย่าที่เห็นดังนั้นก็พึงพอใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วในคืนหนึ่งที่เอริกแอบมาพบกับซาร่า ทั้งสองได้ตกหลุมรักกัน พวกเขาได้ทำผิดกฎของเฟย่าโดยการแอบมาร่วมรักในบ่อน้ำแห่งหนึ่ง แววตาพวกเขามีความสุขเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการยืนยันว่าจะแต่งงานกัน ซาร่าจึงได้มอบสร้อยของเธอให้กับเอริก ซึ่งมันเป็นสร้อยที่แม่เธอให้ก่อนถูกจับตัวมาที่นี่ แต่การจะอยู่ที่นี่เพื่อรักกันก็ดูเป็นไปไม่ได้ ทั้งสองจึงนัดแนะกันเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ เพื่อออกไปสร้างครอบครัวที่อิสระ ทว่าทั้งสองคนก็ไม่รู้เลยว่า นกฮูกน้ำแข็งของเฟย่าคอยเฝ้ามองอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันเมื่อใกล้ถึงรุ่งเช้า ทั้งสองก็ออกมาด้านหน้าปราสาทตามที่ได้นัดเอาไว้ แต่ก่อนจะได้ออกไปนอกเมือง เพื่อนนักรบของเขาก็ได้เข้ามาล้อมเอาไว้ และนั่นก็เป็นคำสั่งของเฟย่า เอริกและซาร่าพยายามขอร้องให้ปล่อยพวกเขาไป เพราะที่ผ่านมาเขาออกรบเพื่อเฟย่ามามากพอแล้ว เฟย่าจึงให้โอกาสทั้งสองคน โดยการให้สู้กับทหารกองพราน จนกว่าทั้งสองจะเข้ามาหากันได้ ถ้าทำได้เฟย่าจะปล่อยทั้งสองไป รักกันมากก็เข้ามาหากันให้ได้พูดจบเรากองพันก็ต่างเข้ามาทำร้ายเอริกและซาร่า พวกมันใช้กระบองฟาดเข้าใส่ทั้งสองคนจนน่วม ทว่าเอริกและซาร่าที่เป็นมือหนึ่งของกองพราน เขาก็สามารถจัดการกับพวกมันจนล้ม และในจังหวะที่ทั้งสองคนจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน เฟย่าก็ได้เสกกำแพงน้ำแข็งมากัน เอริกที่ไม่สามารถไปหาซาร่าได้ เขาก็เห็นว่าซาร่าโดนหอกแทงเข้าใส่ท้อง เอริกพยายามต่อยทำลายกำแพงน้ำแข็ง แต่หมัดธรรมดาก็ไม่อาจทำลายกำแพงนี้ได้ เอริกนั่งร้องไห้ที่เสียคนรักอย่างซาร่า ผู้หญิงคนเดียวที่เขานั้นหลงรัก ตามด้วยเขาโดนไม้ฟาดเข้าที่หัวจนสลบเฟยาที่จัดการกับเอริกและซาร่าได้สำเร็จ เธอจึงสั่งให้ทหารเอาตัวของเอริกไปทิ้งทันที เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีจักรวรรดิของเฟยารุ่งโรจน์ขึ้นเรื่อยๆทว่าจักรวรรดิของราเวน่าพี่สาวของเธอกลับแย่ลงแถมยังตกไปอยู่ในมือของพรานป่าและสโนไวท์ซึ่งพรานป่าคนนั้นก็คือเอริกชายผู้ที่ถูกเฟย่าพรากคนรักอย่างซาร่าไป7 ปีต่อมาณอาณาจักรของสโนไวท์เราจะมาอยู่กับเหล่าทหารที่กำลังเคลื่อนย้ายกระจกวิเศษของราเวนาเพื่อนำไปเก็บไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ทว่าในระหว่างการเดินทางผ้าที่คลุมกระจกวิเศษก็ได้เปิดออกเสียงของกระจกบอกให้เราทหารสังหารกันเองวิลเลียมเพื่อนของเจ้าหญิงสโนไวท์จึงได้นำข่าวนี้มาบอกกับเอริกว่ากระจกวิเศษได้หายไปซึ่งก่อนหน้านี้วิลเลียมเชื่อว่ามนต์มืดสูญไปพร้อมกับราเวนาทว่ากลับไม่ใช่อย่างที่คิดมนต์ดำมันยังคงอยู่และแข็งกล้าขึ้นเรื่อยๆทำให้2 อาทิตย์ก่อนหน้านี้ราชินีสโนไวท์จึงออกคำสั่งให้นำกระจกออกจากอาณาจักรโดยเคลื่อนย้ายไปพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แต่กระจกกลับหายไปในระหว่างการเดินทางพร้อมกับเหล่าทหารที่หายสาบสูญวิลเลียมจึงอยากให้นักแกะรอยที่เก่งที่สุดอย่างเอริกออกตามหากระจกวิเศษแล้วนำมันไปไว้ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะไม่อยากให้มันตกอยู่ในมือของเราคนชั่วร้ายในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันเอริกก็ได้เหลือบไปเห็นนกฮูกน้ำแข็งของเฟรยาที่กำลังมองและแอบฟังพวกของเอริกเขาไม่รอช้าคว้าขว้างขวานใส่มันไปทันทีทำให้นกฮูกน้ำแข็งตกลงมาแต่วิลเลียมที่ไม่เข้าใจสถานการณ์จึงถามเอริกว่าเกิดอะไรขึ้นเอริกจึงอธิบายว่ามันคือนกฮูกของเฟรยาราชินีแห่งทิศเหนือนกฮูกตัวนี้คือสายของเฟรยาตอนนี้นางก็คงรู้เรื่องของกระจกวิเศษแล้วและถ้าเฟรยาหากระจกวิเศษเจอสรรพสิ่งที่เรารักจะตายอยู่ภายใต้น้ำแข็งท่านจงนำทัพขึ้นเหนือทันทีพูดจบทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายโดยทางเอริกได้ผู้ช่วยเพิ่มอีก2คนนั่นก็คือไนออนและกิฟด้านเฟยาที่รู้เรื่องของเอริกและกระจกวิเศษเธอก็ได้สั่งกองพรานออกตามหากระจกทันทีถ้าเธอได้กระจกวิเศษนี้มาครอบครองมันจะสามารถเพิ่มพลังอำนาจให้เฟยาและไม่มีใครโค่นล้มเธอได้อีกในขณะเดียวกันที่ด้านเอริกเขาที่แกะรอยออกตามหากระจกวิเศษจนได้พบกับขบวนทหารที่กลายเป็นศพเมื่อเอริกสำรวจซากศพของเหล่าทหารเขาก็พบว่าพวกคนเหล่านี้จับดาบมาฆ่ากันเองแถมกระจกวิเศษก็ได้หายไปทิ้งไว้เพียงลูกศรหนึ่งดอกที่ประดับไปด้วยทองและเพชรพลอยเป็นไปได้ว่าเจ้าของลูกศรดอกนี้คือคนที่นำกระจกไปจากที่นี่เป็นแน่เอริกจึงเข้าไปตามหาเบาะแสในร้านอาหารแถวนั้นชายเจ้าของร้านจึงบอกว่าขบวนทหารเพิ่งผ่านที่นี่ไปได้ไม่กี่วันก่อนแต่ไม่ได้แวะมาที่ร้านอาหารแห่งนี้เอริกที่ไม่ได้เบาะแสอะไรจึงกลับมานั่งที่โต๊ะไม่นานนักประตูร้านก็ได้เปิดออกกลุ่มชายชุดคลุมสีดำเดินเข้ามาด้านใน มันตรงมายังโต๊ะแล้วแซวคนแคระว่าเป็นลูกของเอริก กิฟที่โดนหยามเกียรติเขาจึงไม่ขอทน เขากล่าวตักเตือนชายชุดดำและบอกว่าเอริกคือพรานป่าจากกองพราน เขาสามารถจัดการกับพวกนายได้ในพริบตา ทว่ามันก็ช่างบังเอิญ เมื่อกลุ่มชายเหล่านี้ก็มาจากกองพรานด้วยเช่นกัน พวกมันไม่รอช้าเข้ามารุมถวายเท้าให้กับเอริกและโดยจำนวนของพวกมันที่มากเกินไปทำให้เอริกโดนซ้อมจนน่วม เขาถูกโยนออกมาจากนอกร้านและในจังหวะที่เอริกกำลังจะโดนพวกมันฆ่าจู่ๆก็ได้มีลูกธนูยิงเข้ามาปักที่มือของมัน พร้อมกับจัดการกับพวกมันจนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง ซึ่งเมื่อเธอถอดหมวกที่คลุมหน้าออก ปรากฏว่าเธอก็คือซาร่าภรรยาของเอริกที่เขาคิดว่าเธอนั้นตายไปแล้ว เอริกที่เห็นคนรักอยู่ตรงหน้า เขาแทบไม่อยากจะเชื่อในสายตาของตัวเอง จนกระทั่งซาร่าเข้ามาฟาดใส่เขาจนสลบจากนั้นไม่นาน เอริกก็ได้ฟื้นขึ้นมาพบกับซาร่า เขายังคงไม่เชื่อว่านี่คือเหตุการณ์จริง เพราะเอริกเห็นซาร่าโดนฆ่าที่หลังกำแพงน้ำแข็ง เขาไม่เชื่อว่านี่คือซาร่า กิบจึงบอกว่านายโดนทุบเข้าที่หัวไป7 ครั้ง และนี่แหละคือความจริง ซาร่าที่เคยรักเอริกเป็นอย่างมาก เธอก็บอกว่าวันนั้นเธอเห็นกับตา ว่าเอริกต่อสู้กับกองพรานได้สักพัก เขาก็วิ่งหนีทิ้งให้เธออยู่ที่นั่น ทว่าวันนั้นเธอก็ไม่ได้โดนฆ่า แต่เพียงโดนต่อยให้สลบไปเท่านั้น เอริกที่ได้ฟังเขาก็พยายามอธิบายทุกอย่างว่าเขาเห็นเธอตายต่อหน้า และแท้จริงแล้วภาพที่ซาร่าเห็น มันคือภาพลวงตาของเฟย่าที่ทำให้ซาร่าหมดความเชื่อถือในความรักของเอริก ไม่ว่าเอริกจะพยายามอธิบายให้ซาร่าฟังขนาดไหน เธอก็ไม่สามารถยกโทษให้เอริกได้ เพราะเธอโดนขังอยู่ในคุกใต้ดินถึง7 ปี และตั้งใจหนีออกมาจากที่นั่นเพื่อตามล่าหาตัวของเอริก เธอพูดไปพร้อมกับเอามีดจ่อเข้าที่คอของเอริก ทว่าในจังหวะที่ซาร่าเผลอ เอริกก็สามารถผลักเธอล้มลงกับพื้น เอริกพยายามอธิบายทุกอย่างให้ซาร่าฟัง แต่เธอกลับไม่รับฟังและไม่คืนดีกับเอริกส่วนด้านเฟยาที่ใช้หน้ากากนกฮูก เธอก็ได้เห็นว่าเอริกกับคนแคระทั้งสองกำลังมุ่งหน้าออกตามหากระจกวิเศษ พอถึงรุ่งเช้าวันต่อมา ซาร่าที่ได้รับรู้เรื่องกระจกวิเศษที่หายไป แถมในตอนนี้เฟย่าก็กำลังออกตามหากระจก ถ้าเฟย่าได้ไปเธอจะกลายเป็นอมตะ ซาร่าที่ได้ฟังดังนั้นจึงจะออกเดินทางไปกับเอริก เธอจะไม่ยอมให้เฟย่าได้ครอบครองกระจกวิเศษ มันควรจะอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ และอันดับแรกเราควรออกไปตามหาที่ตลาดที่ใกล้ที่สุด เผื่อว่าจะมีใครเอาไปขายที่นั่น ในระหว่างการเดินทางแกะรอยตามหากระจก เอริกก็พยายามพูดง้อให้ซาร่าใจอ่อนทว่าซาร่าที่เห็นความรักคือการโดนหักหลัง เธอก็ไม่สามารถจะกลับไปรักกับเอริกได้อีก หลังจากเดินเข้ามาในป่าได้สักพัก นายออนที่เชี่ยวชาญด้านกับดัก เขาก็เตือนให้ทุกคนระวังตัว พร้อมขว้างท่อนไม้เพื่อโชว์ว่าที่นี่มีกับดัก ทว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เพียงอันเดียว เมื่อตาข่ายขนาดใหญ่ลากตัวพวกเขาขึ้นไปด้านบน แบบที่พวกเขาไม่ทันได้ตั้งตัว จากเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้ซาร่ากับเอริกได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง ซึ่งคนที่วางกับดักก็คือหญิงสาวคนแคระสองคน เธอมีชื่อว่าดอรีนาและบอมวิน สาวคนแคระทั้งสองคนเธอก็ไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่เงินทั้งหมดที่พวกของเอริกมีก็เท่านั้น เอริกที่ไม่มีเงินติดตัวมาด้วย เขาจึงยื่นลูกศรเพชรให้กับบอมวิน บอมวินที่เห็นดังนั้นก็เกิดสนใจลูกศรเพชรและได้ปล่อยตัวพวกของเอริกลงมาด้านล่าง บอมวินที่ได้สัมผัสกับลูกศรดอกนี้ เธอก็รู้เลยทันทีว่านี่คือลูกศรของกอบลิน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงปีศาจในนิทาน แต่กอบลินมันมีอยู่จริงๆ มันคือยอดขโมยมือหนึ่งระโมบโลภมากแบบไม่มีที่สิ้นสุด แถมเกราะที่หุ้มตัวของมันก็ทำด้วยทอง ซึ่งมันพักอาศัยอยู่ในป่าลับแล เป็นที่เก็บซ่อนสมบัติของกอบลิน ที่มีทั้งทองและเพชรพลอยจำนวนมาก ส่วนข้อเสนอที่บอมวินต้องการเจราจา คือเธอต้องไปที่นั่นกับพวกของเอริก บอมวินไปเพื่อออกตามหาทองและเพชรพลอย ส่วนเอริกก็ออกไปตามหากระจกวิเศษ หลังตกลงข้อเสนอกันเสร็จ พวกเขาก็เริ่มออกเดินทาง เริ่มจากล่องเรือไปตามแม่น้ำ ตามด้วยเดินเท้าต่อเข้ามาในป่าลึก จนกระทั่งได้เจอกับทางเข้าป่าลับแล ทว่าที่นี่ก็ดูน่ากลัวไม่น้อย เมื่อระหว่างทางเต็มไปด้วยซากกระดูกของมนุษย์ และศพของเราพวกกอบลิน ที่เลือดพวกมันเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำมัน เรนเอากิฟที่คิดว่ากอบลินเป็นเพียงปีศาจในนิทานหลอกเด็ก เขาก็ตั้งอึ้งกับสิ่งที่ได้พบเห็น พอพวกเขาเดินต่อมาได้สักพักระหว่างทางเต็มไปด้วยทองจำนวนมาก แถมยังมีบ่อทองร้อนๆเหลืองอารามอยู่ด้านล่าง ถ้าตกลงไปด้านล่างคงไม่เหลือแน่ หลังจากข้ามสะพานมาได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้เจอกับกระจกวิเศษ และศพของกอบลินที่ฆ่ากันเอง เหมือนกับเราทหารที่ขนย้ายกระจกไปก่อนหน้านี้ เอริกที่เห็นดังนั้นจึงสั่งให้ทุกคนเอาผ้าคลุมกระจกแล้วทำการขนย้ายมันออกไปจากที่นี่ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินย่องเบาเข้าไปที่กระจก จู่ๆเจ้ากอบลินห่วงสมบัติก็กระโดดเอาตัวเข้ามาขวางไว้ มันเริ่มใช้จมูกสูดดมตามร่างกายของทุกคนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่บอมวิน ที่เธอนั้นไปเก็บเอาสมบัติของกอบลินมาไว้ที่ตัว กอบลินโมโหคำรามใส่บอมวิน จนเธอกลัวตัวสั่นไปหมด ซาร่าและเอริกที่เห็นท่าไม่ดี พวกเขาจึงเข้าไปฟาดฟันกับกอบลิน แล้วใช้จังหวะนี้ให้คนแคระทั้งสี่ช่วยกันขนย้ายกระจกออกไปให้เร็วที่สุด กอบลินที่เห็นดังนั้นมันก็โมโหเป็นอย่างมาก มันคำรามเรียกพวกของตัวเองให้มาที่นี่ เอริกกระโดดม้วนตัวจัดการกับมันได้สำเร็จ และนั่นก็ทำให้ซาร่าเห็นสร้อยของเธอ ที่เคยมอบให้กับเอริก ก่อนที่ทั้งสองจะโดนเฟย่าปั่นหัว เอริกยังใส่สร้อยนี้และคิดถึงซาร่าตลอดเวลา ซาร่าที่ได้เห็นดังนั้นเธอก็รู้เลยว่า ภาพที่เอริกวิ่งหนีเธอไปเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาทว่าทั้งสองคนที่กำลังปรับความเข้าใจกัน ฝูงกอบลินจำนวนมากก็กำลังตรงมาที่นี่ ทั้งสองไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกไปทันที ทว่าในจังหวะที่ถึงสะพาน ซาร่ากลับโดนพวกกอบลินลากตัวกลับไป เอริกจึงเข้าไปช่วยซาร่าและต้านพวกมันเอาไว้พร้อมช่วยให้ซาร่าข้ามสะพานไปอีกฝั่งเขาใช้ขวานตัดสะพานไม่ให้กอบลินข้ามไปหาซาร่าทว่าซาร่าก็สามารถคิดวิธีช่วยเอริกได้เธอใช้ธนูจุ่มลงไปที่เลือดของกอบลินที่มันมีคุณสมบัติคล้ายน้ำมันจากนั้นก็จุดไฟแล้วยิงไปใส่พวกกอบลินจนไฟนั้นลุกท่วมไปหมดทุกคนต่างเศร้าเพราะคิดว่าเอริกนั้นตายแล้วแต่เอริกพรานป่ามือหนึ่งก็สามารถหนีออกมาจากกองเพลิงได้ทุกคนต่างดีใจจนร้องไห้ออกมาจากนั้นทุกคนก็ออกเดินทางไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และได้หยุดพักกันที่ป่าพูดบินพอถึงช่วงยามค่ำคืนเอริกก็ได้เข้ามาปรับความเข้าใจกับซาร่าจนเธอนั้นใจอ่อนและได้ร่วมรักกับเอริกพอถึงเช้าวันต่อมาสายลมที่พลิ้วไหวก็ได้พัดผ้าคลุมกระจกวิเศษออกเอริกได้ยินเสียงเรียกร้องของกระจกจนเขาตกอยู่ในภวังค์และดึงมีดออกมาพร้อมกับส่งเสียงพรึมพำให้เอริกฆ่าทว่าในระหว่างที่ตกอยู่ในภวังค์ซาร่าก็สามารถดึงสติของเอริกกลับคืนมาได้เอริกเริ่มรู้สึกว่าตนนั้นโดนหลอกและเริ่มไม่ไว้ใจซาร่าเขาถามหาความจริงใจจากภรรยาของตนพร้อมกับใช้มีดมาชี้ที่หน้าอกของตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่าซาร่านั้นยังจริงใจกับเอริกแต่คำตอบนั้นก็เผยออกมาทันทีเมื่อพื้นที่รอบๆพวกเขาได้กลายเป็นน้ำแข็งอากาศหนาวในปกคลุมไปทั่วและตามมาด้วยกองพันของเฟยาที่แท้ซาร่าก็มาตามหากระจกวิเศษตามคำสั่งของเฟยาส่วนเฟยาที่ได้พบกับกระจกวิเศษเธอก็ภูมิใจและชื่นชมผลงานของซาร่าเฟยาสั่งให้ทหารของเธอไปยกเอากระจกวิเศษทว่าไนออนและดอรีน่าก็พยายามเอาตัวมาขวางเอาไว้แต่นี่มันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเมื่อเฟยาใช้ปลายนิ้วสาปให้ทั้งสองกลายเป็นน้ำแข็งและถูกยกไปที่แดนเหนือของเฟยาหลังจากที่เฟยาได้กระจกมาครอบครองเธอก็ได้สั่งให้ซาร่าฆ่าเอริกซาซาร่าไม่รังเลหยิบธนูขึ้นมายิงใส่เอริกจนร่างของเขาล้มกระแทกลงสู่พื้นจนสลบหลังจากเฟยาและซาร่าจากไปพื้นที่รอบๆกลับมาอบอุ่นอีกครั้งกีบและบอมวิ่งดึงธนูออกจากอกของเอริกจนทำให้เขานั้นฟื้นขึ้นมาและนั่นก็ทำให้เห็นว่าสร้อยของซาร่าได้ช่วยชีวิตของเอริกกีบที่เห็นดังนั้นจึงคิดว่าซาร่านั้นยิงพลาดเอริกที่รู้ว่าซาร่าไม่เคยยิงธนูพลาดเขาก็รับรู้ได้ทันทีว่าซาร่าตั้งใจไว้ชีวิตของเอริกและด้วยเหตุนี้ก็ทำให้เอริกยิ้มร่าออกมาด้วยความดีใจระหว่างที่ทั้งสามคนวางแผนว่าจะทำยังไงกันต่อเหล่าภูตบินก็นำตัวกวางมาให้กับเอริกเพื่อพาพวกเขาไปเผชิญกับแม่มดชั่วร้ายอย่างเฟยาส่วนด้านเฟยาที่ได้กระจกวิเศษมาครอบครองเธอก็ได้ยินเสียงของพี่สาวดังออกมาพร้อมบอกให้เธอนั้นร่ายคาถาที่เขียนไว้บนกระจกเฟยาเอ่ยคำจารึกได้พูดออกมาว่ากระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดไข่งามเลิศในปัตตภีพูดจบกระจกวิเศษก็เริ่มเคลื่อนตัวออกมาทว่าครั้งนี้กลับกลายร่างเป็นราเวนา แม่มดชั่วร้ายที่สู้กับสโนไวท์ในภาคแรก เฟย่าที่ได้เห็นดังนั้นเธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่พี่สาวของตนนั้นยังไม่ตาย ราเวน่าเธอใช้ร่างเป็นเพียงภาชนะหลังจากร่างเก่าสูญสลาย เธอก็ไปสิงสู่และฝังจิตอยู่ในกระจก กลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน จนกระทั่งเฟย่าได้ร่ายคาถาปลดปล่อยราเวน่าให้ออกมา และสิ่งแรกที่ราเวน่าต้องการ คือการชิงบัลลังก์ของสโนไวท์กลับคืนมา โดยการใช้กองพรานของเฟย่าในการออกรบ ทว่าเฟย่าที่สร้างอาณาจักรกองพรานนี้มากับมือ เธอก็ไม่พอใจที่ราเวน่ามาควบคุมกองพรานของตน ทว่าราเวน่ากลับทวงบุญคุณเฟย่าที่เฟย่าเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ก็เพราะราเวน่าเช้าวันต่อมาณด้านนอกปราสาทของเฟย่า เอริกก็ได้พยายามจะปีนขึ้นไปด้านบน เพื่อกระโดดไปเจาะใจกลางของปราสาท ทว่าเขาก็พลาดท่าตกลงมาจากปราสาท จนทำให้กีฟและบอมวินที่แอบเข้ามาด้านในได้ก่อน ได้ยินเสียงกระแทกของเอริกที่ตกลงมาใส่หลังคา ส่วนเอริกที่ทำตามแผนแรกไม่สำเร็จ เขาจึงเดินย่องเบาเข้ามาในปราสาท และได้เจอกับหญิงสาวกองพรานคนหนึ่ง เธอเล็งธนูตรงมาใส่เอริก พร้อมบอกว่าเธอคือเด็กที่เอริกเคยช่วยเอาไว้เธอเห็นด้วยกับการกระทำของเอริกและปล่อยเขาไป ส่วนเฟย่าที่กำลังกล่าวปลุกใจเรากองพรานให้ไปออกรบยึดอาณาจักรของสโนไวท์ตามคำสั่งของราเวน่า เธอก็ถูกเอริกยิงหน้าไม้เข้าใส่ ทว่าราเวน่ากลับคว้าลูกธนูและหันไปทักทายเอริก พร้อมกับขว้างลูกธนูกลับคืนให้กับเอริก ซาร่าที่เห็นดังนั้นจึงหันไปจัดการกับราเวน่า ทว่าเฟย่าที่รู้ทันก็ใช้เวทมนต์หยุดซาร่าเอาไว้ นั่นจึงทำให้เฟย่าพิพากษาให้ประหารชีวิตเอริกและซาร่าพอกองพรานจับตัวทั้งสองคนเข้ามาในห้องโถง เอริกก็พยายามพูดให้เรากองพรานคิดทบทวนใหม่ ลืมไปแล้วหรอว่าบิดามารดาของพวกเราโดนฆ่า ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไร ที่สำคัญรักไม่ได้ทำให้พวกเราอ่อนแอ ทุกวันนี้แข็งแกร่งได้ก็เพราะความรัก พวกเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็ก รวบรวมกันมาถึงทุกวันนี้ จะบอกว่ามันไม่ใช่ความรักอย่างนั้นหรอพูดจบเขาและซาร่าก็ได้นั่งคุกเข่าลง ทั้งสองกล่าวจะอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นายทหารกองพรานชักดาบออกมาจะปิดชีวิตทั้งสอง แต่เขากลับเปลี่ยนใจฟันใส่โซ่ของเอริกจนขาด นายพรานคนนี้เลือกจะอยู่ข้างเอริก กองพรานหลายๆคนลุกขึ้นต่อสู้ ราเวน่าที่เห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า เธอใช้เวทมนต์จัดการกับเรากองพรานทันที เฟย่าพยายามห้ามราเวน่าไม่ให้ฆ่าลูกๆของเธอ ทว่าราเวน่าก็ไม่ฟังคำที่เฟย่าบอกแต่อย่างใด เฟย่าที่เริ่มทนไม่ไหวจึงระเบิดพลังออกมา สร้างกำแพงน้ำแข็ง เพื่อกั้นระหว่างราเวน่ากับเรากองพราน พวกเอริกพยายามปีนกำแพงน้ำแข็งข้ามมาหาราเวน่า ส่วนด้านเฟย่าที่อยู่กับราเวน่า เธอก็ได้ถามพี่สาวออกไปว่า ราเวน่าใช้วิธีไหนกำจัดจุดอ่อนของเฟย่าจนทำให้เธอแข็งแกร่งแบบนี้ ทว่าราเวน่าก็ไม่ตอบเฟย่าแต่อย่างใด เฟย่าที่โมโหพี่สาวตัวเองเป็นอย่างมาก เธอจึงใช้พลังจับเข้าที่หน้าเพื่อควบคุมราเวน่า บังคับให้ราเวน่าบอกความจริงกับเฟย่า จนกระทั่งเธอได้เห็นภาพนิมิตที่กระจกบอกกับราเวน่าว่าธิดาของเฟย่าในตอนต้นเรื่อง คือคนที่จะงามที่สุดเมื่อเติบโตขึ้น มีใบหน้าที่สวยงามมากกว่าราเวน่า นั่นจึงทำให้ราเวน่าเข้าไปสะกดจิตคนรักของเฟย่าให้เขาไปสังหารธิดาของเฟย่าถ้าไม่อย่างนั้นพลังของราเวน่าจะเสื่อมถอย เฟย่าที่ได้รู้ความจริงเธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก พี่สาวอันเป็นที่รักสังหารธิดาของเธอ โดยการยืมมือคนรักของเธออีกที และทำให้ทั้งชีวิตของเฟย่าต้องเสียคนรักทั้งสองคนไปตลอดกาล ราเวน่าที่ไม่เคยรักแม้แต่น้องสาวของตัวเอง เธอก็ใช้เวทมนต์จัดการกับเฟย่าจนล้ม และนั่นก็ทำให้กำแพงน้ำแข็งพังทลายลงมา ราวกองผาล่วงตกลงมายังด้านล่าง ราเวน่าหันไปจัดการกับพวกของเอริก เฟย่าที่เห็นดังนั้นจึงเข้าไปสู้กับราเวน่า เอริกและซาร่าพยายามจะเข้าไปจัดการกับราเวน่า แต่คนธรรมดาก็ไม่สามารถสู้แม่มดอย่างราเวน่าได้ จนกระทั่งเฟย่าใช้พลังทำให้ราเวน่ากลายเป็นน้ำแข็ง แต่ในช่วงสุดท้ายของราเวน่า เธอก็ได้แทงทะลุที่กลางหลังของเฟย่าหลังจากราเวน่าจัดการกับเฟย่า เธอก็ได้ตรงดิ่งเข้ามาฆ่ากับเอริกอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้เอริกก็รู้แล้วว่าจะฆ่าราเวน่าได้ยังไง เมื่อเฟย่าใช้พลังเฮือกสุดท้ายทำให้กระจกวิเศษกลายเป็นน้ำแข็ง เอริกขว้างค้อนใส่กระจกจนแตก และท้ายที่สุดราเวน่าก็ได้แหลกสลายร่างเหมือนกับกระจกวิเศษ ส่วนเฟย่าที่กำลังหมดลมหายใจ เธอก็ได้หันไปมองซาร่าและเอริกที่ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ความรักที่เฟย่าไม่เคยได้ และแล้วเธอก็ได้สิ้นลมหายใจ ส่วนด้านไนออนและดอรีน่าที่ถูกเสกให้เป็นน้ำแข็ง คำสาปก็ได้สลายหายไป และได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้ง หลังจากโค่นล้มราเวน่าและเฟย่าได้ ดินแดนตอนเหนือถูกปลดปล่อย ส่วนดินแดนของสโนไวท์ก็ไม่ถูกรุกรานจากราเวน่า ไม่ว่าความรักจะถูกแช่แข็งหรือฝังลึกเพียงใดทว่าความรักก็ยังคงอยู่และไม่มีวันตาย แล้วเรื่องราวของพรานป่าและราชินีน้ำแข็งก็ได้จบลงเพียงเท่านี้